สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้นะครับหมอชาติอยากเล่า มาเปิดใช้โครงการคนละครึ่งกันนะครับ ว่าจะใช้ยังไงเอาเงินเข้าแอปเป๋าตังยังไง แล้วก็จะไปจับจ่ายใช้สอยยังไงนะครับ วัตถุประสงค์ของโครงการนี้ก็คือกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับ เริ่มตั้งแต่ 1 ตุลาเป็นต้นมาแล้วนะครับ ร้านค้าลงทะเบียน 16 ตุลาประชาชนลงทะเบียนนะครับ มาดูกันว่าตอนนี้สิทธิ์เหลือเท่าไหร่แล้ว วันที่ 26 ครับเหลือ 1 ล้านสิทธิ์เองครับ โครงการคนละครึ่งนะครับ 50 50 นะครับ เราออกครึ่งหนึ่งรัฐออกครึ่งหนึ่งนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเราจะเอาเงินเข้าแอปเป๋าตังยังไง แล้วก็มาดูวิธีตรวจสอบว่า เมนูต่างๆในแอปเป๋าตังนะครับ เราจะต้องวางแผนยังไงที่จะ ไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ ครับเริ่มต้นเราต้องไปที่แอปเป๋าตังก่อนนะครับ กดที่แอปเป๋าตังครับ จากนั้นกด G Wallet ครับ เมื่อกด G Wallet แล้วก็เติมเงินเข้า G Wallet ครับ เติมเลือกจะเติมธนาคารไหนเลือกกรุงไทยนะครับก่อนนี้เลือกกรุงไทย ไปกรุงไทย Next นะครับ จากนั้นก็จะมีรหัส G Wallet รหัสคัดลอกรหัสไปที่กรุงไทย Next นะครับ กดคัดลอกเลยครับ แล้วก็ไปเปิด แอป กรุงไทย Next นะครับ เปิดแอปกรุงไทย Next เสร็จแล้วเราก็จะเข้าระบบ นะเพื่อไปเติมเงิน มาดูนะครับว่าตอนนี้นะครับสิทธิ์ของเรารออยู่แล้ว 150 บาท จากรัฐบาลนะครับ แต่ฝั่งเราไม่มีเงินเลยนะครับ เป็น0 บาทเพราะเรายังไม่ได้เติมเงินนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมเงินกันนะครับ วันนี้ หมอชาติว่าจะเติมเงินสักประมาณ 350 บาทนะครับ กดเลยครับ ครับจากนั้นเราก็มาเปิด แอป เป๋าตังของเรานะครับ มาดูว่าเงินเข้าไหมนะครับ เปิด G Wallet ครับ ดูครับปรากฏว่าเงินฝั่งเราเข้าแล้วนะครับ ที่เราโอนเข้าเมื่อกี้ 350 บาทนะครับ เดี๋ยวดูอีกเมนูหนึ่งนะครับ นี่ฝั่งของ รัฐบาลนะครับที่โอนให้เรา 150 บาทต่อวันนะครับ แล้วก็ยอดรวมอยู่ด้านบนนะครับ 3,000 บาท ครับต่อไปเราก็จะไปใช้ จับจ่ายใช้สอยนะครับ เราดู ร้านที่ มีเครื่องหมายนะครับ โครงการคนละครึ่งนะครับ เราก็ ไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ วันนี้หมอชาติจะไปซื้อนมนะครับ ซื้อนมกับโยเกิร์ต นะครับ รวมแล้วสินค้า นะครับทั้งสิ้น 212 บาทนะครับ เราก็สแกน QR code นะครับจากทางร้านที่ส่งมาให้เรา จากนั้นก็จะได้รับใบเสร็จมาดู G Wallet ของเราครับ คนละครึ่งนะครับ 106 บาทนะครับ ก็จะเหลือ 44 บาทนะครับ 44 บาทในส่วนของคนละครึ่งของฝั่งของรัฐบาลที่ให้เรามานะครับ ส่วนฝั่งเราก็เราเติมไป 350 บาทก็จะเหลือ 244 บาทนะครับ 244 บาทนะครับ ระบบก็จะมีแจ้งทางไลน์นะครับกรุงไทยเน็กนะครับว่าเราได้ซื้อของไปเป็นจำนวนเงินกี่บาทนะครับ ยอดรวมเราก็จะคงเหลือ 2,894 บาทนะครับ ในวงเงิน 3,000 แล้วก็ใน G Wallet ของเราที่เราโอนเงินเข้าไป เมื่อที่เราโอนเงินเข้าไปนะหมอชาติโอนเงิน 350 บาท ก็จะเหลือ 244 บาทนะครับ เอาไว้ใช้ในวันถัดไปนะครับ ซึ่งวันนี้เราใช้ไม่ครบโควต้านะครับ จริงๆเราต้องใช้ 150 บาทนะครับ แต่วันนี้ใช้ไปเพียง 106 บาทนะครับ ฝั่งละ 106 บาท ราคาสินค้าทั้งหมด 212 บาทนะครับ ก็ยกยอดไปใช้ในวันถัดไปนะครับ ยกยอดไปใช้ในวันถัดไปได้นะครับ ที่สำคัญก็คืออย่าลืมนะครับ เปิดใช้ภายใน 14 วันนะครับ ก็คือท่านที่ลงทะเบียนแล้วก็อย่าลืมใช้ภายในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้นะครับ ใช้ได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกานะครับ จำกัดสิทธิ์ 150 บาทต่อคนต่อวันนะครับ แล้วก็ถ้าใช้ไม่หมดก็เอาไปรวมในวันถัดไปนะครับ และที่สำคัญนะครับใช้ภายใน 31 ธันวาคม 2563 นี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ มีอยู่ 4 รายการที่ท่านใช้ไม่ได้นะครับ ไปซื้อไม่ได้ก็คือ 1 ลอตเตอรี่ 2 เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 3 ยาสูบ และ 4 บริการที่ไม่ได้เป็นสินค้านะครับ เช่นการใช้บริการต่างๆ จะเป็นยกตัวอย่างเช่น ตัดผมเป็นต้นนะครับ ตัดผมสระผมอะไรพวกนี้นะครับ ที่เป็นบริการที่ไม่ได้สินค้ากลับมานะครับ 4 อย่างนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ ลอตเตอรี่ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบ และก็บริการที่ไม่ได้เป็นสินค้ากลับมา อย่าลืมนะครับพี่น้องอสมครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ถ้าท่านชอบก็กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอชาติด้วยนะครับ และหากว่าท่านอยากรับข่าวสารข้อมูลอย่างต่อเนื่องก็ขอให้กดติดตามนะครับ เพื่อที่เราจะได้มาพบกันในคลิปหน้าในคลิปถัดไปนะครับ หากท่านมีความคิดเห็นประการใดแล้วนะครับ อยากจะเสนอแนะนะครับ อยากให้หมอชาติเล่าเรื่องอะไรในคลิปถัดไปนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับ ใส่ความคิดเห็นไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ยินดีครับ หมอชาติจะพยายามหาเรื่องมาเล่าหาเรื่องมาคุยนะครับ ในเรื่องของสาระดีๆ มีประโยชน์กับพี่น้องอสมทุกท่านครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ